แพรและบีม เพื่อนรักมหาลัยที่ดูไปด้วยกันได้ทุกเรื่อง แพร คนยิ้มง่าย สายกลางๆ ไม่เด่นที่สุดในห้อง แต่เป็นที่พึ่งของทุกคน ใครมีปัญหากับแฟนหรือเรียนไม่ทัน ก็จะมานั่งคุยกับแพรก่อนเสมอ บีม หัวไว เก่ง เรียนดี ตรงไปตรงมา โดนคนเกลียดง่ายเพราะพูดแรง แต่แพรเป็นคนเดียวที่เข้าใจเธอ บีมชอบพูดว่า คนอย่างฉันน่ะ ไม่มีใครอยากคบหรอก ถ้าไม่ใช่แพร หลายคนคิดว่าบีมดูเหนือกว่าแพร แต่จริงๆ แล้ว บีมรู้สึกว่า แพรคือพื้นที่เดียวที่เธอไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลา พอเรียนจบ ทุกอย่างเริ่มไม่เท่ากัน แพรทำงานที่บริษัท local เล็กๆ เงินเดือนหมื่นกว่า บีมได้เข้า tech company เงินเดือนเปิดมา30,000กว่า ตอนแรกก็ยังคุยกันได้ปกติ แต่ทุกครั้งที่แพรเล่าว่าเหนื่อย บีมจะพูดว่า ก็แกไม่ยอมเปลี่ยนงานเอง แกอยู่ตรงนั้นแล้วจะโตได้ไง แพรเริ่มรู้สึกว่าทุกคำพูดของบีมเหมือนตัดสิน แต่ก็ยังพยายามยิ้มและบอกกับตัวเองว่า เขาก็หวังดีกับเราแหละ แต่ลึกๆ เธอเริ่มไม่อยากเล่าอะไรให้ฟังแล้ว แพรเริ่มมีแฟน เขาเป็นครูสอนศิลปะธรรมดาธรรมดา ไม่มีรถ ไม่มีเงินเดือนประจำ แต่เขาอยู่กับแพรในวันที่เธอแย่ที่สุด ไม่เคยหายไปไหน แพรรักเขามาก เพราะเขาไม่เคยเปรียบเทียบ ไม่เคยเร่งให้เธอเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อแพรเล่าเรื่องนี้ให้บีมฟัง บีมหัวเราะออกมา และพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยและท้าทายว่า นี่จริงจังหรอ ฉันนึกว่าแกแค่ล้อเล่นน่ะ แกดูฉลาดเกินไปที่จะเลือกคนแบบนี้นะ คำพูดนั้นเหมือนมีดบาดลึกในใจแพร เธอรู้สึกเหมือนถูกตัดสินจากมาตรฐานที่คนอื่นวางไว้ หลังจากนั้น แพรยังเก็บรูปคู่แฟนไว้ในไอจี แต่เธอเลิกโพสต์รูปคู่ใหม่ๆ ไม่กล้าสร้างภาพความสุขให้ใครเห็นมากเหมือนก่อน แฟนเธอไม่ได้ว่าอะไร แต่ถามด้วยน้ำเสียงเบาๆ อย่างเป็นห่วงว่า เราน่าอายหรอ แพรเงียบ ไม่ตอบ เพราะเธอรู้สึกว่า ความรักที่เธอมีกลับกลายเป็นเรื่องที่ต้องถูกพิสูจน์ ในโลกที่คนอย่างบีมเป็นมาตรฐานของความสำเร็จ วันที่แพรไปไกล ในทางที่เธอมีความสุข แพรลาออกจากงานประจำ เธอไม่ได้ทะเลาะกับหัวหน้า ไม่ได้โดนไล่ออก แค่รู้สึกว่าเธอหมดแรงจะตื่นขึ้นมาเพื่อตอบเมลที่ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตใครเลย เธอเลือกไปทำสบู่แฮนด์เมดกับแฟน เริ่มจากเล็กๆ แพ็คกล่องเอง วางของในตลาดนัดตอนเช้า ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของในวันที่ฝนตก ทำเพจเอง ตอบลูกค้าเอง แม้จะยังไม่มีรีวิวเลยสักชิ้น เธอเหนื่อยมาก แต่ทุกเช้า เธอตื่นมาพร้อมเป้าหมาย และเธอยิ้มในวันที่ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้มีเงินเดือนแน่นอน วันหนึ่ง เธอเล่าให้บีมฟังผ่านแชทยาวเหยียด รูปสบู่ที่เธอทำเอง รูปร้านเล็กๆ ในตลาด แฟนเธอที่ช่วยล้างพิมพ์แบบเงียบๆ เธอพิมพ์ท้ายว่า เราไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะ แต่เราไม่เคยรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตของตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลย บีมอ่านแล้วตอบกลับมาแค่ กล้าดีอะทิ้งงานมั่นคงมาเล่นขายของ ขอให้โชคดีนะเพื่อน ไม่มีคำว่ายินดีด้วย ไม่มีแม้แต่การถามว่า สบู่กลิ่นอะไรหรอ มีแค่ โชคดีนะ กับรอยยิ้มบางๆ ในภาพโปรไฟล์ที่นิ่งเกินไป แพรอ่านข้อความแล้ว เงียบไปพักใหญ่ มองหน้าจอที่ไม่มีเสียงแจ้งเตือนอื่นอีก จากนั้นเธอพิมพ์กลับไปสั้นๆว่า ขอบใจนะ เธอไม่ได้โกรธ ไม่ได้เสียใจ แค่เข้าใจขึ้นมาชัดๆ เป็นครั้งแรกว่า บางคนอยากเห็นเราไปไกล แต่แค่ในทางที่เขาคิดว่าดีพอเท่านั้น ไม่ใช่ทางที่เราสบายใจ หลายเดือนผ่านไป บีมโทรมาหาแพร ขอน้ำเสียงดีๆ เหมือนสมัยเรียน เพราะอยากให้แพรช่วยรีวิวหนังสือเล่มแรกที่เธอเขียน ชื่อว่า พื้นที่ของเพื่อน แพรรับมาอ่าน บนปกหลังมีประโยคนึง ที่เธออ่านแล้วนิ่งไปทั้งบรรทัด เราทุกคนต่างมีเพื่อนรักคนหนึ่ง ที่เราไม่เคยอยากให้เขาเก่งกว่าตัวเอง ประโยคนั้นเหมือนเข็มแหลมที่ทิ่มใจเบาๆ ไม่เจ็บมาก แต่ลึกพอจะรู้สึกว่า ใช่เลย เธอแคปหน้าจอส่งกลับไปในแชทพร้อมพิมพ์ว่า เขียนดีมากเลยบีม ขอบใจนะ ที่ทำให้เรามองเห็นตัวเองในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หลังจากนี้ เราขออยู่ห่างๆ อย่างเข้าใจนะ ไม่ได้เกลียด แค่ไม่อยากต้องพิสูจน์ความสุขของตัวเองกับใครอีกแล้ว บีมอ่านแล้วไม่ตอบ แพรไม่รอ เธอแค่ปิดโทรศัพท์ แล้วกลับไปแพ็คของกับแฟนเงียบๆ พูดเรื่องสีสันของกล่องแพ็ค หัวเราะกับแมวจรที่ชอบมานอนเฝ้าหน้าร้าน ชีวิตเธอยังธรรมดา แต่ไม่มีอะไรต้องอธิบายกับใครอีกแล้ว